สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ Channel DemonKinGz นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ Reset Windows แบบใหม่นะครับ ที่จะสามารถโหลดไฟล์ Windows ตัวใหม่จาก Microsoft โดยตรงมาได้เลยเนาะปกติการ Reset Windows แบบเก่าเนี่ยจะเป็นการใช้ไฟล์ Windows ตัวเดิมที่เคยลงมาจากร้านหรือลงด้วยตัวเอง และเอามา Reset เป็นตัวนั้นใหม่ ก็คือกลับไปค่าปกติค่าเดิมตอนที่รับเครื่องมาอะไรแบบนี้มันทำให้ถ้าไฟล์ Windows ตัวนั้นเนี่ยไม่ดีใช่ไหมครับ ไฟล์ไม่สมบูรณ์ มันก็จะทำให้มันมีปัญหานั่นเอง เราก็คงจะต้องใช้แฟลชไดรฟ์ในการลง Windows แทนเพื่อต้องการไฟล์ที่สมบูรณ์ แต่ Windows เวอร์ชัน2004 นะครับผม ล่าสุดนะตอนนี้นะ คือเวอร์ชันตั้งแต่ 2004 ขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะเป็น Cloud Download ได้นะครับ หมายความว่าคุณสามารถโหลดไฟล์ติดตั้ง Windows ตัวใหม่ล่าสุดจาก Microsoft เนี่ยได้โดยตรงตัวใหม่ล่าสุดได้เลย ต่อให้คุณจะลง Windows มาจากร้านด้วยไฟล์ตัวเดิมแบบไหนก็ช่าง ถ้าคุณอัปเดตเป็นเวอร์ชันนี้แล้ว คุณสามารถได้ไฟล์ตัวใหม่ได้โดยการรีเซ็ตไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ง่ายและสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยผมได้ลองแล้ว แล้วผมจะทำให้ดูแค่นิดเดียวนะครับผม เพราะว่ามันทำมาง่ายมากๆ เราจะเริ่มกันเลยมาที่ปุ่ม Start นะครับผม มาที่คำว่า Setting นะครับ Setting มาที่ Update and Security นะครับ มาที่คำว่า Recovery นะครับ พอ Recovery ปุ๊บ จะเห็นคำว่า Reset this PC นะครับ กด Get Start ขึ้นมาเนี่ย ผมแนะนำถ้าใครที่ไม่อยากลบไฟล์ทิ้งเนาะ เป็นพวก Word Text รูปภาพต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นเอง หรือเราไปโหลดมา Copy มาอะไรแบบเนี้ย ที่ไม่ใช่ของ Windows อ่ะ มันก็คือ Keep My File เก็บทุกอย่างที่เป็นของฉันนะครับ แต่มันจะลบพวกแอป ก็คือโปรแกรมและการตั้งค่าต่างๆ ถูกลบออก จะเหลือแค่ไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือลบทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ ซึ่งความต่างตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ ก่อนหน้านี้มันต่างมากนะครับ เวลาที่ถ้าเราไม่ลบบางไฟล์ออกเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสมบูรณ์ของตัวไฟล์ Windows ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแบบสิทธิ์ว่า เอ้ย ลบอันนี้ออกไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะลงกันเลื่อนนี่นั่นได้ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่คราวเนี้ยมันมีเรื่อง Cloud Download มานะครับเราก็สามารถที่จะ keep my file ได้เลย เก็บไฟล์ของเราทั้งหมดไว้นะครับ ก็กด keep my file นะครับ นี่อันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Cloud Download นั่นเอง มันก็จะเป็นคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็ Reinstall Windows หมายความว่า อย่างที่ผมบอกก็คือดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง Windows ตัวใหม่ล่าสุดจาก Microsoft โดยตรง มาลงในเครื่อง และทำการติดตั้ง Windows ใหม่ให้นะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับสำคัญก็คือจะต้องมีเน็ตต้องต่อเน็ตนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi หรือสายแลนจะดีกว่าเนาะถ้าใช้เน็ตมือถือก็ มันจะใช้ทั้งหมดประมาณ4จิกนะครับ ใช้เน็ตนะ กด Cloud Download ใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่า มันเหมือนกับว่าอธิบายการตั้งค่าของการรีเซ็ตเนี่ยว่าที่เรา ติ๊กมาก็คือเป็นแบบ Cloud Download นะโหลดไฟล์มาใหม่ แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็จะมีให้เรากดเปลี่ยนการตั้งค่าได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เหมือนกับว่ากลับไปตัว local ไฟล์ก็คือไฟล์ตัวเดิม ซึ่งปรับเป็น yes นี่แหละ ก็คือโหลดใหม่ดีกว่านะครับ กด confirm ไป เนาะอันนี้มันก็บอกว่า Cloud Download เนี่ยจะใช้เน็ตประมาณ4จิกนะครับ กด next แล้วก็ถ้าใครที่อัปเดตเวอร์ชันมานะครับ ก็คือเวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้วอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ หมายถึงว่าตอนนี้ผมใช้ 1909 แล้วผมอัปเดตมา 2004 ใช่ไหมครับ และยังมีตัวเดิมอยู่ สมมุติว่าผมจะย้อนกลับ มันสามารถย้อนกลับได้ที่ go back แต่ถ้าคุณจะ reset ก็คือมันจะดาวน์โหลดตัวใหม่ใช่ไหมครับ แล้วมันจะลบตัวเก่าออกหมดเลยทำให้คุณไม่สามารถย้อนได้ตามที่ข้อความที่เขาบอกมานะครับ คุณยินยอมใช่ไหม ยินยอมก็กด next โอเค อันนี้มันก็จะเตรียมการตั้งค่าเพื่อให้พร้อมสำหรับการรีเซ็ต นะครับ คือผมได้ลองกับเครื่องโน้ตบุ๊กแล้วแหละ และเครื่องนี้ผมอาจจะกดให้ดูแค่คร่าวๆนะ แล้วหลังจากนั้นมันจะเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทำวิดีโอผ่านขั้นตอนการรีเซ็ตของเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยผ่านมือถือครับผม แล้วก็มันเป็นขั้นตอนที่เป็น long take หมายความว่า ถ่ายในระยะยาว ผมทำได้ไม่ดีพอแล้วผ่านมือถือมันไม่ค่อยดีอ่ะ ผมก็เลยมาทำในคอมให้ดู เพราะว่า ขั้นตอนมันน้อยมาก คุณแค่เลือกตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็กด next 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 ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ปล่อยได้เลย ไปอาบน้ำไปทำธุระมากลับมา เดี๋ยวมันจะเข้า Windows ให้ นะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนภาษามันก็จะตั้งค่าให้เลย คุณแค่อาจจะไปเพิ่มตัวThis PC แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆใหม่ แล้วก็ลงโปรแกรมใหม่แค่นั้นเอง โปรแกรมพวกWinRAR WinRAR Microsoft Word Office อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่คุณใช้อะนะ โปรแกรมที่คุณใช้ที่นอกเหนือจาก default ก็คือค่าเดิมๆ คุณก็แค่ลงใหม่ โหลดมันลงใหม่แค่นั้นเอง ง่ายมาก แต่อย่างว่าแหละการ reset Windows เนี่ย มันใช้เวลานานกว่าการใช้แฟลชไดรฟ์เพราะว่าการใช้แฟลชไดรฟ์เนี่ยผมลงภายใน 5-10 นาทีเองนะครับ ไวมาก เข้าใจแหละ ทุกคนไม่ได้มีแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้พกไว้เนาะ ขั้นตอนนี้เลยง่ายหน่อย นะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาทดแทนเอาก็คือครึ่งชั่วโมง ขั้นตอนนี้ คือถ้ากดรีเซ็ตปุ๊บมันจะไปเลยนะ มันจะทำการดาวน์โหลด เดี๋ยวผมมาพูดตรงนี้ก่อนละกัน ก็คือ พร้อมสำหรับการรีเซ็ต This PC ก็คือเครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะบอกการตั้งค่าต่างๆนะว่าเราจะเปลี่ยนการตั้งค่าของ Windows เนี่ยกลับไปเป็น default ก็คือค่าเดิมค่าเริ่มต้นนะครับ จะเก็บไฟล์ personal ก็คือไฟล์ส่วนตัวของเราทุกอย่าง นะครับ ที่สร้างขึ้นมาหรือ copy หรือโหลดมานะครับ ที่ไม่ใช่ของ Windows โดยดั้งเดิมของมันนะมันจะไม่ลบออกเลย ก็ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวใหม่ตัว Windows อะครับ ตัวติดตั้งมาแล้วก็ตั้งให้เราใหม่นั่นเองนะครับ และทำการ remove all app ก็คือลบแอปออกทั้งหมดและโปรแกรมด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้นะครับว่า มันลบอะไรบ้างเนี่ยมันจะบอกหมดเลยนี่ โปรแกรมและแอปต่างๆนะครับ เกมลบออกนะ มันลบออกหมดเลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ไฟล์ใช่ไหมครับ มันคือโปรแกรมและแอปนะครับ อันนี้เราก็อ่านดูว่ามันลบอะไรบ้างเราอาจจะ จริงๆมันจะถ้าเรารีเซ็ตเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีเป็นเหมือนไฟล์ข้อความไว้ให้ว่ามันลบอะไรออก เราสามารถ ไป เช็คได้อีกทีนึงตอนที่เรารีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นไฟล์ขึ้นโชว์บนหน้าจอเลยโน้ตก็คือมันจะใช้เวลาสักหน่อยนึงก็คือ ครึ่งชั่วโมงละกันประมาณนั้น แล้วแต่ความเร็วเครื่องและแต่ความเร็วเน็ตในการดาวน์โหลดไฟล์ด้วยนะ แล้วมันก็จะบอกว่าเราใช้เน็ตเมื่อกี้มันบอก 4 ใช่ไหมตอนนี้มันก็เหลือ 3 กว่า แสดงว่ามันใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้มันใช้ไปแล้ว ในระหว่างที่เรากำลังตั้งค่านะครับแต่ถ้าคุณกดรีเซ็ตเนี่ยมันจะข้ามไปอีกหน้านึง ก็คือหน้าดาวน์โหลดตัวไฟล์ติดตั้ง ใหม่จาก Microsoft โดยตรงเลย ดีมากนะครับ ผมว่ามันเขาทำมาดีมาก ถ้าใครที่ มันผิดพลาดขั้นตอนไหนเนี่ย ให้คุณ กดใหม่อีกทีก็คือไป get start การรีเซ็ตใหม่มาอีกที แล้วก็ ทำให้มันถึงหน้านี้ แล้วก็กดปุ่ม reset หลังจากนั้นก็อย่างที่ผมบอก มันจะทำการ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ รีเครื่องแล้วก็ขึ้นหน้า reset นะครับ ขึ้นหน้า reset this PC เป็นหมุน 100%พอเสร็จเรียบร้อยตรงนั้นปุ๊บ ก็จะเข้าหน้าจอสีฟ้านะครับ แล้วก็มันจะเป็นคำว่า install Windows นะครับ0ถึง 100% นะครับผม พอขึ้นเสร็จเรียบร้อยไอ้ขั้นตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับ การลงโปรแกรมเบื้องต้น โปรแกรมพื้นฐาน แล้วก็ลง driver การ์ดจอ จอจะมีการกระพริบ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะ แล้วก็ หลังจากนั้นมันก็จะรีเครื่องใหม่อีกรอบนึง เข้าหน้าน่าจะสีฟ้าเหมือนเดิมมั้งพอดีผมตาบอดสีต้องขออภัยนะ ก็จะเป็นเหมือนข้อความทักทายว่า Hi แล้วก็เรากำลังตั้งค่าให้คุณนะ โปรด รอสักครู่นึงอะไรแบบนี้ นะครับ พอเสร็จหน้านั้นปุ๊บ ก็จะเข้า Windows ขึ้นคำว่า Welcome ใช่ไหมครับ อาจจะมีการรีเครื่องมั้งไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ แล้วก็เข้า Windows เลย คราวนี้คุณสามารถใช้งานต่อได้เลยครับผม คือคุณไม่ต้องกดอะไรแล้วหลังจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่กดให้ดูนะ เพราะว่ามันมือผมค่อนข้างส่ายแล้วก็ผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ์ดตัวส่งภาพอะครับ ผมลืมชื่อแล้วผมนึกไม่ออกเนาะ นั่นแหละ พอดีผมมีคอมกับ notebook อะผมไม่มีตัวการ์ดส่งภาพนะครับผม ทำให้ผมต้องถ่ายผ่านมือถือแล้วคุณภาพมันไม่ดีพอมือผมสั่นด้วยทำให้อาจคนดูอาจจะอ้วกก็เลยมาอธิบายแบบนี้แทนดีกว่า อัดผ่าน PC ชัดๆแบบนี้ดีกว่านิ่งๆดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นี่แหละ อธิบายให้ฟัง เพราะว่าถ้าคุณกดรีเซ็ตก็คือจบแล้ว แต่คุณก็นั่งฟังผมไประหว่างที่เครื่องมันทำการ ลง Windows ให้คุณ reset Windows ให้คุณนั่นเอง ก็ดูผ่านมือถืออะไรเงี้ย นะครับ โอเค ก็มีเท่านี้ครับผม นะ ถือว่าเขาทำมาดีมากนะครับ ผมว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ว่ามือใหม่มือเก่าก็สะดวกอ่ะ มันสะดวกนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ กดกดกดก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีฟีเจอร์นี้ก็อย่าลืมอัปเดตให้มาเป็น Windows 10 เวอร์ชัน2004 นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้วิธีการอัปเดตนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ แล้วก็แฮปปี้มีความสุขกันด้วยเนาะ <laughs> เขาทำมาดีจริงๆนะชื่นชมหนักมาก อยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามันน่าสนใจหรือผมสามารถทำได้ทำให้ทุกคนได้รับชมกัน มีเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe Like share DemonKinGz Channel ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook DemonKinGz Channel กดไลค์ แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม YouTube DemonKinGz Channel นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก DemonKinGz Channel ทั้งการโพสต์ในเฟซแล้วก็อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ